ก็มาพบกับ EP 6 หรือเปล่า EP เท่าไหร่แล้ว ก็ไม่รู้นะ นี่ตัวสีฟ้าฟ้าที่เขาเขียนอ่ะ เขียนว่าเม็กซิโกเหรอ ไม่รู้อ่ะ เริ่มเล่นนะ ไป เห็นพี่บอกมาว่าเขาเขียนว่าเม็กซิโก ก็มาเล่นกันก็เหมือนเดิมนะ เดี๋ยวลองพยายามให้ไม่ตายดูบ้างดิ แบบเล่นไปเลยแบบไม่ต้องให้ตายอ่ะ ก็ต้องตั้งใจเล่นนะเรา เนี่ย มันจะเริ่มเร็วตอนกี่โมง ได้รองเท้านี้อีก แล้วก็อันนี้แม่เหล็ก คือทำยังไงให้มันไอ้นี้แล้ววะ เมื่อกี้ก็ได้ของขวัญนนะ ไม่รู้ได้อะไร ก็ได้300นะเล่นมา2นาทีอ่ะ เดี๋ยวพยายามให้ไม่ตายดู ก็น่าจะได้สักประมาณ 3,000 ละมั้ง นะ ก็ต้องพยายามเล่นแหละเราอ่ะ โดดเลย นี่นะ ดาว ได้อะไรวะ รองเท้านี้อีกนะ โอ้ย ได้เยอะสุดละมั้งเนี่ย เฮ้ย ดีนะไม่ตาย แม่เหล็กนะ เฮ้ย เอา ไอหัวกะโหลกนะ โอ้ ได้รองเท้านี้อีกนะ เฮ้ย จรวดไป คือ อ้อ EP 5 หรือเปล่าเนี่ย หรือว่า EP 6 วะ สับสนนะ เออ ไม่เป็นไร เดี๋ยวก็เห็นชื่อคลิปเอง สมมุติว่าอันนี้ EP 6 ใช่ไหม ก็เดี๋ยวจะอัด EP 7 ต่อเลยนะ ได้อะไรรองเท้านี้ โอ้ เฮ้ย ได้อะไรวะ ดาว นี่นะ โอ้ ไม่ไปตามมือ ก็พยายามให้ไม่ตายอยู่ แต่ว่ามัน อุ้ย เพชรสีทองมาจากไหนอ่ะ ไม่รู้ อ่ะ ก็ไป นี่นะ โอ้ ตายนะหาย หัวกะโหลกมันอยู่บนนั้นอีกแล้ว โอ้ พอดีเลย แม่เหล็กกับอันนี้นะ นั่น นี่เลย ก็โดนดูดไปสิ ของขวัญ อู้ เฮ้ย อะไรเนี่ย ตายหลายรอบแล้ว เงินกี่บาท 800 บาท นี่ ก็เล่นตัวนี้นะ โดดตรงนี้บ้าง นี่เลย ไอ้นี้นะ ดู อะไร ดาว ข้างล่างก็รองเท้านี้ ด่านไอ้นี้นะ หมดไฟไอ้นี้ หมด มาตรงนี้นะ นี่ นี่เลย อะไร แม่เหล็ก เฮ้ย อะไร รองเท้านี้ โอ้ นะ จรวด โอ้ แม่เหล็กจุ้ยตรงนี้ดู โอ้โหขุมทรัพย์อะ ขุมทรัพย์มาก ของขวัญนะ ก็จะอัดไป ไม่รู้ว่าเราจะทำไปถึง EP ไหนนะ หรือไม่ก็อาจจะทำไปเรื่อยๆไปเลย นะ อันนี้แม่เหล็ก นะ หมดพอดี เฮ้ย อะไร ตาย รอบที่กี่แล้วเนี่ย 2,500 บาท โอ้ย ไป ตายคือตายหลายรอบแล้ว เดี๋ยวก็มาอัด สาว่า EP 6 นะอันเนี้ย ถ้า EP 6 เสร็จก็จะอัด EP 7 ไว้เลย นะ อันนี้นะ อะไรแม่เหล็ก แล้วก็อันนี้ได้ไหมได้พอดี ของขวัญนะ ไป ดาว ก็เล่นเกมซอฟต์แวร์นะ ก็ยังไม่ไปที่ไอ้นั้นก่อนตัวละครอะไรต่างๆนะ เพราะว่าเราน่าจะยังไม่ซื้ออะไรอ่ะ ไม่รู้จะให้ดูอะไรด้วย อะไรประมาณนี้ นี่ อะไร ดาว โอ้ กุญแจนะ ยังไม่เจอเลย วันนี้นะ เดี๋ยวถ้าไปไกล โอ้ จรวด เดี๋ยวถ้าไปไกลอ่ะ มันก็จะเจอกุญแจนะ อ่ะ อันนี้ แม่เหล็ก หัวกะโหลกไป หุ้ย กุญแจ แล้วไอ้อ้วนนี้ กุญแจจริงทุกคนเมื่อกี้ กุญแจนะ ดาว แล้วก็อันนี้ เมื่อกี้ได้กุญแจจริงทุกคน ไปพันดัน ได้กุญแจจริง อ่ะ โอ้โห ไอ้นี้นะ นี่เลย รองเท้านี้ เมื่อกี้อ่ะได้กุญแจอันหนึ่งนะ นี่เลยอันนี้อีก อะไร นี่ แล้วก็ได้รองเท้า ได้บ่อยสุดแล้ว รองเท้านะ อ่ะ โอ้ย ฮู้ ตาย โอ้ โอ้ อ่ะ ประมาณนี้ อ่ะ ก็ไปแล้วนะ คลิปนี้อ่ะ